เหรียญ10 บาทพญานาค ปีพ.ศ. 2531 สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คนไทยเริ่มนิยมหันมาบูชากันบ้างแล้ว เนื่องมาจากว่าเป็นเหรียญที่มีตราองค์พญานาคอยู่นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีพุทธคุณเข้มขลัง ถ้านึกถึงพญานาคเนี่ย ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าพญานาคเนี่ยท่านจะเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เจ้าแห่งโชคลาภ เจ้าแห่งเงินทอง เจ้าแห่งการทำมาค้าขายนะครับ และที่สำคัญนะครับ เหรียญเหรียญนี้เนี่ยตรงกลางก็เป็นรูปตาขององค์พญานาคด้วย ดังนั้นเนี่ยเหรียญเหรียญนี้จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณเข้มขลังนะครับ หากใครได้บูชาเนี่ยก็มักจะ พบเจอกับโชคลาภ พบเจอกับเงินทองทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินไม่มีขาดนะครับ เพราะว่าองค์พญานาคเนี่ยจริงๆท่านเป็นเจ้าแห่งเมืองบาดาลนะครับ ที่เมืองบาดาลเนี่ยเขามีเรื่องเล่ากันมาว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติ เพชรนิลจินดา แก้วแหวนเงินทอง ของวิเศษ อาวุธลึกลับ อาวุธเทพต่างๆมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยพญานาคจึงเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เจ้าแห่งโชค เจ้าแห่งลาภหากใครได้บูชาองค์พญานาคเนี่ยก็มักจะมีโชคดีเสมอ มักจะเจอเรื่องดีๆ หาเงินง่าย หาเงินคล่อง หาเงินเก่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็เป็นรูปในหลวง2รัชกาลนะครับ นั่นก็คือรัชกาลที่5 แล้วก็รัชกาลที่9นะครับ ดังนั้นเนี่ยการบูชาเหรียญนี้เหรียญเดียวเนี่ยเท่ากับได้บูชาถึง3พระองค์นะครับ ก็คือ เสด็จพ่อร.5 ในหลวงรัชกาลที่9 แล้วก็องค์พญานาคนะครับ ซึ่ง มีความศักดิ์สิทธิ์สูงมากนะครับ และเหรียญนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญพระเศียรตรงด้วย หมายถึงว่าบูชาแล้วพุทธคุณเนี่ยเข้มขลังนะครับ บูชาแล้วเนี่ยท่านช่วยเหลือเราได้เต็มที่ ช่วยเหลือเราได้อย่าง 100% นะครับ ดังนั้นเหรียญเหรียญนี้เนี่ยจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณที่สูงมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ เหรียญเหรียญนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เหรียญเหรียญนี้ราคายังไม่แพงด้วย เพราะว่า เหรียญเหรียญนี้เนี่ย มีจำนวนการผลิตออกมา ค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากก็จริง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังเป็นเหรียญที่นักสะสมยังไม่ได้ให้ความสนใจมากสักเท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นเหรียญเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันราคาก็เลยยังไม่ค่อยแพงนะครับ ราคาเนี่ยยังไม่ถึงหลักพันแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับสำหรับวิธีการบูชานะครับ ให้ท่องนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วท่องคาถาต่อไปนี้นะครับอะมุหะกะสุภุนะยะคะ พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่ใช้บูชาองค์พญานาคนะครับ บูชาแล้วก็มักจะเกิดสิริมงคล แก้วแหวนเงินทอง มีโชคมีลาภร่ำรวยนะครับ วิธีการบูชาก็คือแค่พกติดตัวก็พอนะครับ มีหลายคนที่บูชาองค์พญานาคแล้วเนี่ยก็มักจะมีโชคดี มีการเงินที่คล่องตัวขึ้น ค้าขายดีขึ้น ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกำไรนะครับสำหรับท่านใดถ้าสนใจเนี่ยติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับ มีแบ่งปันเหรียญนี้ในราคาที่ไม่แพงแน่นอนนะครับ